โอเค แล้วก็มาถึง top สามครับผมสำหรับด่าน top สามนะครับด่านนี้ก็เป็นด่านที่โกคูไม่ต้องลงนะใครจะทำโกคูไม่ต้องลงฮะแต่ใครจะทำจิเรนต้องลงนะครับด่านนี้ก็เหมือนเดิมครับแนะนำเป็นเมโลดัสขึ้นไหลบูตังครับผมถ้าใครไม่มีเมโลดัสก็อาจจะเป็นพุชชี่หรือเทพเงาหญิงเทพเงาชายทันจิโร่ตัวไหนก็ได้ครับที่มันบูตัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ top สามนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยในคลิป top สองเนี่ยผมอาจจะแบบ skip ช้า skip ไม่ค่อย skip นะจริงๆมัน skip ได้รัวๆเลยนะครับแต่แค่ผมอาจจะติดพูดเยอะไปนิดนึงเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพยายามทำให้มันกระชับขึ้นนะครับคุณผู้ชมมา wave แรกเราวาง Speed Wagon ก่อนเลยครับแล้วก็เปิด auto skip ไว้ก่อนนะเออแล้วเดี๋ยว wave wave เท่าไหร่ wave สองฟาร์ม wave สามฟาร์มแล้ว wave ที่เหลือก็เล่นชิวๆเลยครับผมจะฟาร์มสอง wave นะก็คือ wave สองกับ wave สามนะครับเพราะว่า ตัวโคนมันเยอะแล้วมันได้ตังค์เยอะครับที่เหลือก็คือเราก็สามารถเล่นแบบคือใครจะเปิด auto ก็ได้นะเออแต่ผมจะไม่เปิดนะครับผมจะ skip ด้วยมือเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าคุณเปิด auto เนี่ยคุณจะไปไปติด skip wave ท้าย wave สิบ wave สิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรากดด้วยมือเราแบบเราเคลียร์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบว่าไม่ติด skip ครับแล้วก็ wave สิบสี่ทุกคนต้องปิด skip นะ เคลียร์ wave สิบสี่ให้หมดแล้วก็ค่อยไปเปิด wave สิบห้าค่อยเล่น wave สิบห้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคลียร์ wave สิบห้าไม่ไหวนะ wave สองครับคุณผู้ชมปิด auto wave skip เลยครับปิดปั๊บคุณผู้ชมนะครับวางพิโกโลตรงนี้ครับนี่ จุดที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับตั้งตีเป็น close set นะครับผม อ่าปั๊บโอเค ก็สำหรับ wave นี้คุณผู้ชมวางพิโกโลสี่ตัวนะครับมีตังก็วางมีตังก็วางนะครับ แล้วก็ เนี่ย วางตรงนี้ตัวหนึ่งตั้ง close แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับใช้แค่สองตัวที่ตั้ง close พอละ แล้วก็อ่ะผมเปิดคูณสามเลยละกันเพราะว่าตรงนี้ก็แค่รอมอนเดินมานะครับไม่มีอะไรละผมอธิบายทุกอย่างหมดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนทำให้ดูก็พูดอีกรอบนึงโอเคไหมสำหรับด่านนี้ใช้เวลาลงก็จะประมาณลงโซโล่ก็จะประมาณแปดร้อยวินะครับผมถ้าถ้ารีบๆหน่อยนะ แต่ถ้าลงแบบเลื่อยเปื่อยแบบผมก็อาจจะช้านิดนึงโอเค วางตรงนี้เลยครับตั้ง close ครับผม อ่า เรียบร้อยเดี๋ยวพอมีตังก็วางเพิ่มอีก แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพเจ้า Speed Wagon ครับนี่วางเพิ่มวางเพิ่มเสร็จแล้ว ตีตัวแบบนี้ครับผมจากนั้นครับอัพ Speed Wagon รัวๆเลยครับใครมี auto click ใช้ auto click ครับใครไม่มีก็คลิกด้วยมือไปครับเนี่ยเห็นว่าคุณผู้ชมดูตัวโคลนเดตัวโคลนมันออกมาเยอะมากนะ คือรวยอ่ะผมพูดได้แค่นี้แหละรวยมันก็แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละช่วงหลังๆมันก็ฟาร์มไปก็ไม่ได้ตังค์เพิ่มแล้ว wave นี้ก็ฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ เอออันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแต่ว่าผมอยากฟาร์มไงแต่ถามว่าไม่ฟาร์มได้ไหมไม่ฟาร์มก็กด skip ไปเลยครับอ้าว เราก็ว่าจะฟาร์มสุดท้ายไม่ฟาร์ม โอเคตรงนี้ก็คุณผู้ชมเอาพิโกโลมาวางตรงนี้ครับวางสี่ตัวเลยครับ แบบนี้เลย วางไปเอ้าวางไม่ติดอ่าโอเคเรียบร้อย ถามว่าตรงนี้ skip ได้ไหมก็ตรงนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่าตัววิ่งมันหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็กด skip ได้เลยนะครับ พอกด skip เสร็จก็อัพ Speed Wagon ครับ ปั๊บปุ๊บตังที่เหลือคุณผู้ชมเอามาวางเอามาเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่วางเอามาอัพพิโกโลครับเอาตัวเป็นตัวนี้แล้วกัน อัพไปเลยครับอัพไปสองทีเลยเพื่อความแรง แล้วก็คุณผู้ชมก็กด skip ได้เลยครับ พอกด skip เสร็จอัพ Speed Wagon ครับ ตรงนี้ไม่มีตังทำอะไรก็ปล่อยฮะในใน wave นี้ เราเราเขาเรียกอะไรนะคือเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าแบบคือฟาร์มต่อไปมันก็อัพ Speed Wagon ไม่ได้อะใช่ปะล่ะคุณผู้ชมก็กด skip ได้เลยนะครับ ไอ้ top สองก็เหมือนกันนะผมแค่อาจจะแบบไม่ได้บอกนะ ใน wave เจ็ดเนี่ยคุณผู้ชมมาวางหนวดดำครับสองตัวเอ้ยนี่วางตรงนี้ตั้งร้านนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับมาวางตรงนี้ครับอันนี้ไม่ต้องตั้งอะไรครับตั้ง first ไว้อย่างนี้แหละ ตัวที่สามครับคุณผู้ชมเอามาวางฝั่งนี้ครับเหมือนฝั่งนู้นเลยตั้ง last up แล้วก็กลับมาครับอัพ Speed Wagon มีตังเหลือมีตังเหลือคุณผู้ชมก็วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับอันนี้ไม่ต้องตั้ง last นะครับปล่อย first ไว้เลยแค่นี้แหละ ตังที่เหลือก็คุณผู้ชมอาจจะแบบอยากจะอัพพิโกโลอะไรอย่างนี้ก็อัพได้นะครับ อัพไป แล้วก็สามารถกด skip ได้เลยครับแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะแบบ มาเช็คนิดนึงว่าแบบเฮ้ย เลือดมันเหลือกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะตีตายไหมถ้าคิดว่าไม่ตายก็อาจจะพิโกโลข้างหลังเพิ่มนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดคิดว่าแบบเฮ้ยมันตายแน่นอนก็ปล่อยไปเลยครับ เนี่ยมันเลือดเลือดแบบสองสามหมื่นอ่ะคือตายอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ เออเนี่ยมันไม่รอดหรอกแต่ถ้าเกิดแบบเลือดมันเยอะมากแบบแสนนึงอย่างเงี้ยอาจจะพิโกโลสักขั้นหนึ่งก็ได้ เออ ก็คือเราเรายังไม่ขายนะพิโกโลข้างหลังอ่ะเราจะปล่อยไว้ก่อนนะครับเพื่อดูลาดราวก่อนว่าเฮ้ยเผื่อตัวมันหลุดไปนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค wave skip ขึ้นมาก็ skip ได้เลยครับผมก็เปิดคูณสามต่อละกันเพราะว่าผมอธิบายเสร็จแล้วนะ อ่ะเนี่ยตัวหลุดมาอย่างเงี้ยสองหมื่นห้า สองหมื่นห้ายังไงก็ตายนะคุณผู้ชม โอเคทีนี้ก็คุณผู้ชมก็ไล่อัพพิโกโลครับ อัพแบบกระจายนะคุณผู้ชมกระจายก็คือแบบตัวละขั้นสองขั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอัพแบบกระจาย เห็นปะผมเอาไว้ตัวละสองขั้นคือเอา damage แรงๆเนี่ยตัวละเก้าหมื่นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอัพเพิ่ม อ่ะ wave skip ขึ้นมาก็ skip ได้เลยครับ wave สิบครับอัพ Speed Wagon ไปครับก็ได้สิบเก้าขั้นเนาะมาตังค์ที่เหลือครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเอามาวาง อ่าหนวดดำเพิ่มนะครับวางตรงนี้ครับปั๊บตรงนี้ก็ตั้ง first ไว้นะครับไม่ต้องตั้ง last แล้วก็ตรงนี้ครับอันนี้ก็ตั้ง first ไว้เหมือนกัน แล้วก็จุดเกิดมอนจุดนี้ครับอันนี้ตั้ง last นะครับ ไอ้พวกที่เป็นหน้าจุดเกิดอะให้ตั้ง last นะคุณผู้ชม โอเคตรงนี้ก็ผมว่าน่าจะเรียบร้อยสวยงามดีเดี๋ยวผมตั้งอีกตัวหนึ่งละกันหนวดดำตรงนี้อันนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์นะคุณผู้ชมก็คือ เนี่ยสามสามตัวเนี้ยหนึ่งสองสามตรงเนี้ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์นะควรจะมีนะครับ โอเคตรงนี้ก็ skip wave ได้เลยครับไม่มีอะไรแล้ว พอ skip wave เสร็จคุณผู้ชมอัพพิโกโลตัวหนึ่งให้ตันครับ แล้วก็อัพตัวอื่นไว้เป็นอัพเกรดห้าครับ เนี่ยอัพเกรดห้าก็คือขั้นขั้นเนี้ย เนี่ยอ่า ตัวอื่นนะอัพไปอัพเกรดห้าก่อนถามว่าทำไมต้องอัพเกรดห้าคือเรายังไม่อยากได้เลเซอร์ครับเราอยากให้มันเป็น AOE ก่อน เลเซอร์มันก็ดีแหละแต่ผมอยากได้ AOE ก่อนไง โอเคตรงนี้ก็คุณผู้ชมมาขายพิโกโลข้างหลังครับ มาขายพิโกโลแล้วก็เอามาวางข้างหน้าแทนครับ ปั๊บ วางไปเลยนะแปดตัว โอเค ไปไอ้สี่ตัวที่เพิ่งมาก็จัดการอัพปั๊บไปเลยครับอัพให้มันตันๆไปเลยครับ ตรงนี้เราไม่ต้องคิดเรื่องอัพขั้นไหนละ คือตังเรามันเหลือเฟืออยู่แล้วครับ แปดตัวนี่คือแบบพลังเลเซอร์แปดตัวคือขี้แตกหมดแหละ โอเค เอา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 ปั๊บ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมอนมันเยอะเกินก็รอนิดนึงครับค่อย skip เราไม่จำเป็นต้องรีบนะ อ๋อผมลืมทำ buff นี่หว่าก็ว่าอยู่ลืมอะไร โอเคเดี๋ยวผม buff ก่อน แต่ผมเปิดคูณหนึ่งด้วยจริงๆมันควรจะ buff นานแล้วล่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเคลียร์ไม่หมดกูลืม buff นี่เอง คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะ ก็คือจริงๆตอนที่เรามีตังค์อ่ะเราสามารถทำ buff ได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมลืมไง อ่ะไป เริ่ม buff ตัวที่หนึ่งครับ buff บนผมต้องสอนอีกรอบปะโอเค buff ตัวแรกไปปุ๊บ buff ตัวที่สองครับกด auto นะครับกดกด skill ก่อนแล้วค่อยเปิด auto นะ แล้วก็รอ buff ตัวตัวที่สามกับตัวที่สี่เอ้ยตัวที่สองกับตัวที่สี่อ่ะ buff พอมัน buff หมดเราก็กดตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามได้เลยโอ้ยงงว่ะ เออ ก็คือเนี่ยมันมีตัวข้างบนกับตัวข้างล่างใช่ไหม buff ตัวบนหมดเราก็กดตัวล่างเพื่อ buff ต่อให้ตัวบนแล้วตัวบนไป buff ต่อให้ตัว damage อ่า concept มันก็จะประมาณนี้นะครับ ปั๊บกด auto ครับ จากนั้นครับมาตัวบนครับรอ buff ตัวแรกหมดแล้วค่อยกดนี่กดปั๊บเรียบร้อยครับ buff บนผมเสร็จแล้วผมก็เปิดคูณสามได้เลยครับ โอเคจริงๆเนี่ย wave เนี่ยเราถ้าเกิดผมไม่ได้ลืมวางเออร์วินอ่ะผมสามารถ skip wave ได้นานแล้วนะครับแต่อันนี้คือผมลืมวางไงก็เลยต้องเคลียร์มันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันจะไปไกลเกินแล้วทีนี้จะเละครับ คือเออร์วินเนี่ยจริงๆควรวางตั้งแต่ช่วงแบบ wave สิบ wave สิบเอ็ดอย่างเงี้ยควรจะควรจะวางได้แล้วนะ แต่ทีนี้ผมติดที่ว่าผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแล้วมันก็แบบ ทำให้ขั้นตอนบางอย่างมันก็เลยดูนานกว่าปกติแล้วผมก็ลืมวางไปเลยฮะ โอเค skip เลยแล้วกัน คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ มา ตังที่เหลือครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเอามาวางอ่ามันชื่ออะไรนะโกโจ วางไปเลยครับเจ็ดตัวครับ โกโจนี่คือเราเริ่มวาง wave สิบสี่นี่แหละเพราะว่าวาง wave อื่นมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่ได้ใช้ฮะ แต่สิบสี่ยังพอได้ใช้หยุดเวลาอยู่เพราะว่าเราตีมันทีเดียวไม่ตายไง แต่ wave อื่นคือมันโดนตุ้มตุ้มตุ้มหายตุ้มตุ้มหายตุ้มตุ้มหายนะฮะ มันจะมันจะเก่งเลือดเขาเรียกอะไรฝั่งศัตรูอ่ะมันจะเก่งตอนประมาณ wave สิบสี่กับสิบห้า เลือดมันจะเยอะ นี่ up ไป up ไป ปั๊บแล้วก็เริ่มหยุดเวลาได้เลยนะคุณผู้ชมนะ นี่หยุดเวลาได้เลยครับ ผมก็เปิดคูณสามหยุดเวลานี่แหละ อ่ะ นี่ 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 อ้าวลืมอัพตัวหนึ่ง เอ้าตังหมด เออไม่เป็นไรหรอกตัวเดียว <laughs> ไม่เป็นไรนะตัวเดียวมันไม่เป็นไรหรอกครับ โอเคผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมเคลียร์ wave สิบสี่ให้หมดก่อนนะแล้วค่อย skip ไปสิบห้านะครับ หรือแบบเหลือแค่นิดเหลือแค่ตัวฝั่งแน่นิดหน่อยก็ปล่อยได้ไม่เป็นไรเนี่ย โอเคถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ skip ได้เลย แล้วก็อัพไอโกโจตัวสุดท้ายให้ตันซะ แล้วเราก็รอครับรอให้มันหยุดเวลาโกโจตัวเนี้ย แล้วเราค่อยกดตัวสุดท้าย รอต่อไปฮะมันหยุดเวลาตัวนี้เมื่อไหร่เราก็เราก็กดตัวสุดท้ายอ่ะ เนี่ยใกล้ละอ่าเรียบร้อยรอกดตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยผมทำโกโจวนเสร็จละเจ็ดตัว เรียบร้อยสวยงามครับตอนนี้ก็ตังเหลือเนาะตังเหลือก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ บางครั้งถ้าเกิดเราฟาร์มดีๆอ่ะเราแบบปิด skip wave บ่อยๆเขาเรียกอะไรนะแบบเขาเรียกอะไร เราฟาร์มบ่อยๆอ่ะเออเอาตังมาอัพ speed wagon บ่อยๆอ่ะมันจะ เผลอๆวางไอโกฮังอัพขั้นสองแสนได้เลยนะ เออ rate เนี้ยถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้โกฮังนะครับคือ โกฮังมันกากกว่าพิโกโลครับ แม้แต่ damage ตอนวางก็ตามกากกว่าพิโกโลระยะอาจจะดูดีกว่า แล้วคุณผู้ชมดูค่าอัพนะครับสองแสนได้ damage เพิ่มมาเป็นแสนหนึ่งเสียตังค์สองแสนเพื่อ damage หนึ่งแสน แถมแบบวงโจมตีก็แบบเนี้ยเท่าเดิมอ่ะ แม่งไม่คุ้มเลยนะเออ เพราะฉะนั้นโกฮังตัวเนี้ยเหมือนเอามาเอามาใส่มาหลอกเฉยๆอ่ะ แม่งไม่มีประโยชน์เลยเว้ยโกฮังอ่ะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเราก็น่าจะผ่านแบบฉิวเฉียดไม่ฉิวเฉียดหรอกชิวๆเลยแหละ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนสุดท้ายเลยแล้วกันไปครับผม เรียบร้อย ก็สำหรับด่านนี้นะครับ ก็จะได้เป็นหมวกของพิกโกโลนะครับผม นี่ผมก็ใช้เวลาไป เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า วินะ ขนาดแบบว่าผมเล่นแบบไม่ได้รีบนะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ top สี่ครับ รอเลยครับผม บ๊ายบาย